บ้านของคุณเต๋าสมชายค่ะ เรียกได้ว่าดังมาพอสมควรแล้วนะคะ เขาคนนี้ก็คือเต๋าสมชายเข็มกลัดนั่นเองค่ะ ถึงจะมีข่าวโทรไปเล่าให้สาวนัทมีเรียอดีตภรรยาคนแรกให้ได้ฟังว่าได้บุตรสาว ซึ่งก็ไม่น่าแปลกค่ะ เพราะว่าหนุ่มเต๋าได้ตั้งชื่อของบุตรคนแรกเอาไว้ว่าน้องสมใจเป็นที่เรียบร้อย พอมาถามถึงเต๋าสาวนัทเองมีฝากบอกด้วยนะ ถ้าหลานคลอดจะซื้อของไปให้ งานนี้หนุ่มเต๋าบอกเลยว่ารู้สึกดี และก็เป็นหน้าที่สำคัญที่สุดของแม่ทูนหัวที่ต้องทำ หนุ่มเต๋ายังแซวๆอีกว่ายังไงยังไง รับขวัญหลานครั้งนี้ขอทองสักเส้นก็ดี ต่อมาไม่นานนัทมีเรียเบเนเดตี้ออกมาบอกไม่ขอรับแม่ทูนหัวให้บุตรกับเต๋าสมชายเพราะไม่เหมาะสม และไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิดวอนขอยุติข่าวตัวเองกับอดีตสามี เพิ่งจะทราบว่าเขาให้สัมภาษณ์แบบนั้นในความเป็นจริงแล้วนัทอยากจะให้อยู่กันแบบห่างๆดีกว่า การที่เราจะเป็นแม่ของใครสักคนหนึ่งจะต้องมีความยินยอมจากหลายๆฝ่าย จะเป็นเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ ก็เลยขออนุญาตที่จะหยุดตรงนี้ดีกว่า ไม่อยากจะไปยุ่งอะไร เพราะเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน อย่างที่ทราบกันดีว่าเราทั้งคู่แยกทางกันไป แม้ว่าจะมีความเป็นเพื่อนกัน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องครอบครัวของเขา นัทเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ขอความกรุณาดีกว่า อยากให้ยุติเรื่องนัทกับคุณเต๋า เพราะเขาเองก็มีครอบครัวแล้ว นัทเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรก็คงไม่เหมาะสม อยากให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขา นัทได้ใช้ชีวิตของนัทเอง พร้อมย้ำด้วยค่ะว่าไม่รับเป็นแม่ทูนหัวให้แก่บุตรของอดีตสามีนั้น เพียงแค่อยากจะแยกตัวออกมาชัดเจน ไม่ได้โกรธกัน ไม่ได้รู้สึกแบบว่าไม่ดีต่อกัน นัทเองไม่ได้คุยเรื่องนี้กับคุณเต๋าเป็นเรื่องเป็นราวนะ แต่ไม่อยากให้ใครเนี่ยเข้าใจผิด ให้เขารู้สึกว่าเราไปเป็นอะไรกับครอบครัวเขา นัทแค่มองเรื่องความเหมาะสมเป็นหลัก หากเราแยกตัวออกมาแล้วก็ไม่อยากให้คนมองว่าเราจะไปเป็นอะไรของใคร นักร้องคนดังกล่าวเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของคุณนัทเองออกมาเปิดเผยค่ะ